สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากครับ คือโลกใต้น้ำในพวกแหล่งน้ำนิ่ง อย่างทะเลสาบ บึ้ง อะไรพวกนี้แหละครับ
สวัสดีค่ะ
คือผมไปเจอข้อมูลจากบทเรียนชีววิทยาออนไลน์มาน่าสนใจมากเลย คือภายนอกมันดูนิ่งๆ สงบๆ เนาะแต่จริงๆ ใต้น้ำนี่มันมีอะไรเยอะแยะเลยอะ
ใช่ค่ะ เป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันหน่อยครับว่าไอ้ข้างใต้น้ำนิ่ง ๆ ที่เราเห็นเนี่ย มันมีการแบ่งเขตกันยังไง แล้วก็มีสัตว์อะไรปรับตัวอยู่ตรงไหนบ้าง
ดีเลยค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเอ่อในบทเรียนเขาแบ่งเป็นโซนหลัก ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ เลยเนี่ยจะแบ่งตามความลึกกับปริมาณแสงแดดที่ส่องถึงค่ะ มีอยู่ สาม เขตใหญ่
ครับ เขตแรกนี่คือ Profundal Region ใช่ไหมครับ เขตน้ำลึก
ๆ ใช่ค่ะ Profundal Zone นี่คือโซนที่ลึกที่สุดเลยค่ะ แบบว่าแสงอาทิตย์ส่องลงไปไม่ถึงแล้ว
อ๋อ มืดสนิทเลย แล้วสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ยังไงครับ ไม่มีแสง
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่กินซากค่ะ อาศัยสารอินทรีย์ที่มันตกลงมาจากโซนข้างบนที่สว่างกว่า พวกเศษใบไม้ ซากพืช ซากสัตว์อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือรออาหารจากข้างบนตกมาให้ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีพวกแบคทีเรีย พวกหนอน สัตว์หน้าดินบางชนิดที่ปรับตัวอยู่ได้ในสภาพออกซิเจนน้อยๆด้วยค่ะ
ครับครับ น่าสนใจ แล้วเขตที่ตื้นขึ้นมาล่ะครับ
ถัดขึ้นมาก็จะเป็น Pelagic Region ค่ะ หรือเขตน้ำเปิด คือเป็นส่วนของมวลน้ำหลักเลย ตั้งแต่ผิวน้ำลงไป แต่ยังไม่ถึงพื้นด้านล่างนะคะ
อ่าฮะ โซนนี้ก็คือที่เราเห็นปลาว่ายไปว่ายมาส่วนใหญ่
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าเขตนี้มีแสงแดดส่องถึง ซึ่งความลึกที่แสงส่องถึงได้เนี่ย มันก็ต่างกันไปในแต่ละแหล่งน้ำนะคะ แต่หลักๆ คือมีแสงก็เลยมีพวกแพลงก์ตอนพืชเยอะ
แพลงก์ตอนพืชที่เป็นผู้ผลิตขั้นต้นของห่วงโซ่อาหาร
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีแพลงก์ตอนสัตว์ที่มากินแพลงก์ตอนพืช มีปลาเล็กๆ มากินแพลงก์ตอนสัตว์อีกที เป็นโซนที่คึกคักมากค่ะ
ครับผม แล้วเขตสุดท้ายล่ะครับ
น้ำทั้งหมดเลยไม่ว่าจะตื้นหรือลึกนะคะ ตั้งแต่ขอบขอบชายฝั่งไล่ลงไปจนถึงส่วนที่ลึกที่สุด
เบนจิก ก็คือพื้นเลย พื้นดินพื้นโคลนพื้นทราย
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ เพราะเป็นที่ที่สารอินทรีย์ต่างๆ มันตกตะกอนสะสมลงมา ก็เลยเป็นแหล่งอาหารสำคัญ
อ๋อ เหมือนกับเขต Profundal ที่รอของตกมา แต่เบนทิกนี่คืออยู่ตรงพื้นเลย
ใช่ค่ะ แต่มีจุดต่างสำคัญคือ ถ้าเขตเบนทิกหรือพื้นท้องน้ำเนี่ย มันอยู่ในระดับที่ไม่ลึกมากพอที่แสงแดดจะส่องถึงได้
ครับ
เราก็จะเรียกว่าเป็นส่วนที่เป็น euphotic zone ค่ะ คือมีแสง ตรงนั้นก็จะมีพวกพืชน้ำสาหร่ายหรือว่าแบคทีเรียบางชนิดที่สังเคราะห์แสงได้เจริญเติบโตอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือแม้จะเป็นพื้น แต่ถ้าตื้นพอก็มีแสง ก็มีผู้ผลิตเป็นของตัวเองได้
ถูกต้องค่ะ ซึ่งพวกนี้ก็เป็นฐานอาหารให้กับสัตว์หน้าดินอื่น ๆ อีกที พวกหอย กุ้ง ปู หนอนต่าง
โห มันซับซ้อนดีนะครับเนี่ย แล้วผมเหมือนเคยได้ยินเกี่ยวกับโซนตรงผิวน้ำเลยด้วย มีอะไรพิเศษตรงนั้นไหมครับ
มีค่ะ มีคำศัพท์เฉพาะเรียกเลยนะคะ คือ บริเวณรอยต่อระหว่างผิวน้ำกับอากาศเนี่ย มันก็เป็นระบบนิเวศย่อยๆ ที่น่าสนใจ
ครับครับ
เราจะแบ่งเป็น epineuston กับ hyponeuston ค่ะ
อีพีนิวสตันกับไฮโปนิวสตันต่างกันยังไงครับ
epineuston เนี่ย epi แปลว่าบนใช่ไหมคะ ก็คือพวกสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนผิวน้ำเลย อย่างพวกแมลงน้ำบางชนิด จิงโจ้น้ำอะไรแบบนี้ค่ะ มันใช้แรงตึงผิวของน้ำในการดำรงชีวิต
อ๋อ ที่เราเห็นมันวิ่งวิ่งบนน้ำได้นั่นเอง
ใช่ค่ะ พวกนี้ก็จะคอยดักจับแมลงหรืออะไรเล็กๆ ที่ตกลงมาจากพืชริมน้ำ
แล้วไฮโปนิวสตันล่ะครับ
ไฮโปแปลว่าใต้ค่ะ เพราะงั้นไฮโปนิวสตันก็คือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้ผิวน้ำเลย แต่ก็คือติดกับผิวน้ำมากๆ พวกตัวอ่อนแมลงบางชนิด หรือแพลงก์ตอนบางประเภทค่ะ
โอ้โห ละเอียดจริง ๆ ครับ แล้วพวกสัตว์ที่ว่ายน้ำเก่งๆ อย่างปลาใหญ่ๆล่ะครับ พวกนี้จัดอยู่ในกลุ่มไหน เกี่ยวข้องกับโซนผิวน้ำพวกนี้ไหม
เกี่ยวข้องมากค่ะ ปลาหรือสัตว์อื่น ๆ ที่ว่ายน้ำได้ดี เคลื่อนที่ไปมาในมวลน้ำได้เองเนี่ย เราเรียกรวม ๆ ว่าเนกตอนค่ะ
เนกตม
ค่ะ พวกนี้ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเขตเพลาจิก หรือบางทีก็ลงไปถึงโพรฟันโดบ้าง แต่ก็มักจะว่ายขึ้นมาหากินใกล้ ๆ ผิวน้ำด้วย โดยเฉพาะการกินพวกเอพินิวสตอนหรือไฮโปนิวสตอนที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
อ๋อ ก็คือมีการเคลื่อนที่เชื่อมโยงระหว่างโซนต่าง
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการเชื่อมโยงห่วงโซ่อาหารในแนวตั้ง จากบนลงล่าง จากล่างขึ้นบน ทำให้ระบบนิเวศมันหมุนเวียนไปได้
ๆ เข้าใจเลยครับ แล้วปลานี่ก็น่าสนใจนะครับ เหมือนเคยได้ยินว่ามีปลาบางชนิดที่ไม่ได้อยู่แค่น้ำจืดตลอด มันมีการเดินทางด้วย
ใช่ค่ะ มีปลาหลายชนิดเลยที่มีวงจรชีวิตเกี่ยวข้องกับทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม มีการอพยพย้ายถิ่นฐาน
ครับครับ อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็จะมีกลุ่มหลักๆ สอง กลุ่มค่ะ คือ anadromous fish ปลา anadromous กับ catadromous fish ปลา catadromous
ชื่อยากจังครับ <laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่าค่ะ มันเป็นศัพท์เทคนิคหน่อย anadromous เนี่ยคือปลาที่เกิดในน้ำจืด โตในทะเล แล้วก็ว่ายกลับมาวางไข่ในน้ำจืดที่เดิม ตัวอย่างคลาสสิกก็คือปลาแซลมอน
อ๋อ แซลมอนนี่เอง ที่เราเห็นในสารคดีว่ายทวนน้ำกลับไปวางไข่
ใช่เลยค่ะ ส่วน Catadromous นี่จะตรงกันข้าม คือเกิดในทะเล แล้วก็ว่ายเข้ามาเติบโตในแหล่งน้ำจืด พอโตเต็มที่ก็จะว่ายกลับไปวางไข่ในทะเลอีกครั้ง ตัวอย่างก็เช่นปลาไหลยุโรปบางชนิดค่ะ
โห สุดยอดเลยครับ การเดินทางของพวกมันนี่น่าทึ่งจริง ๆ แสดงว่าปลานี่เป็นเหมือนตัวเชื่อมสำคัญมากๆเลยนะครับ ในระบบนิเวศน้ำจืดเนี่ย
สำคัญมาก ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาที่อยู่ประจำถิ่น หรือปลาที่อพยพไปมาแบบนี้ มันทำหน้าที่เชื่อมโยงพลังงานและสารอาหารระหว่างเขตต่างๆ ทั้งในแนวตั้ง บนล่าง และบางทีก็ในแนวนอน น้ำจืดน้ำเค็มด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วแหล่งน้ำนิ่ง ๆ ที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่แค่แอ่งน้ำธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ มันมีการแบ่งเขตที่ชัดเจนตามแสง ตามความลึก แล้วสัตว์แต่ละชนิดก็มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของตัวเอง แต่ทั้งหมดก็ยังเชื่อมโยงกันอยู่ดี
ใช่เลยค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องเขตที่อาศัยหรือ habitat zones พวกเนี้ยสำคัญมากค่ะ มันช่วยให้เราเห็นว่าระบบนิเวศน้ำจืดเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็เปราะบางกว่าที่เราคิดเยอะเลย ทุกส่วนมันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันจริง ๆ
ครับ ผมว่ามันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า เวลาที่เราทำอะไรกับแหล่งน้ำสักแห่ง ไม่ว่าจะสร้างเขื่อน ปล่อยน้ำเสีย หรือแค่ทิ้งขยะลงไป มันอาจจะไม่ได้กระทบแค่ตรงที่เราเห็นผิวน้ำสวยๆ แต่มันอาจจะส่งผลกระทบเป็นทอดๆ ลงไปถึงโซนลึกๆ โซนพื้นท้องน้ำหรือแม้กระทั่งส่งผลต่อวงจรชีวิตของปลาที่ต้องอพยพไปมาด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ผลกระทบมันสามารถส่งต่อกันไปได้ทั้งระบบเลยค่ะ บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นผลกระทบในทันที แต่ในระยะยาวแล้วมันส่งผลเสียต่อความสมดุลของระบบนิเวศทั้งหมดได้เลยค่ะ
ครับ น่าคิดมากๆครับวันนี้ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆนะครับ
ยินดีค่ะ